กลับมาพิสูจน์ความจริงกับคดีสุดสลดใจนะครับ เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มือปืนใจทมิฬครับตามประกบพ่อแม่ลูก4คน หวังที่จะฆ่ายกครัว กระสุนปืนถูกพ่อและลูกชายวัย2ขวบเสียชีวิต ส่วนภรรยาและลูกสาววัย7ขวบรอดชีวิตมาได้เพราะแกล้งตาย ปมสังหารคดีนี้นะครับพุ่งไปที่ประเด็นเดียวคือเหตุความขัดแย้งส่วนตัว เนื่องจากผู้ตายนะครับเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับหลานชายตำรวจในพื้นที่ ล่าสุดนะครับถึงแม้ว่าตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายแล้ว1คน แต่ทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับประกาศเลยว่าจะไม่ยอมเผาศพเหยื่อ ถ้าไม่สามารถตามจับกุมคนร้ายได้ทั้งหมด เราไปย้อนเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu
ทำเกินไปแล้วน้องเขาช่วยกันนะ ตามมา เอาปืนไปจ่อใครกี่คนก็ได้มันไม่ใช่อะค่ะ ไปทะเลาะกับใครนิดหน่อยเดี๋ยวมันเอาปืนมายิงหัวแล้วไม่ตายหมดนะ
ญาติต่างร่ำไห้และสาปแช่งฆาตกรใจทมิฬที่ตามประกบยิงนายสุเทพรอดสุขและน้องสไปร์ลูกชายวัย2 ขวบครึ่งอย่างเหี้ยมโหดเลือดเย็นและไร้ความปราณีเพราะไม่เพียง2ชีวิตที่ถูกสังหารแต่พฤติการของมือปืนจงใจที่จะฆ่ายกครัว4ชีวิตโชคดีที่นางวาสนาโสพินและลูกสาววัย7 ขวบชะตาไม่ถึงคาดรอดชีวิตจากการลอบสังหารที่กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กลางดึกของคืนวันที่1 พฤษภาคมนายสุเทพภรรยาลูกสาวและลูกชายรวม4คนขับขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนเลียบทางรถไฟในพื้นที่ตำบลมะม่วง2ต้นอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ได้มีคนร้ายขับรถกระบะ4ประตูตามประกบก่อนกระหน่ำยิงใส่ครอบครัวนี้ด้วยปืนขนาด9 มม. จนรถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งตกลงไปในป่าละเมาะข้างทาง จากนั้นมือปืนได้ตามไปจ่อยิงนายสุเทพและน้องสไปร์อย่างเหี้ยมโหดเพื่อหวังฆ่าปิดปากแต่นางวาสนาและลูกสาววัย7 ขวบเกิดสลบไปทำให้มือปืนคิดว่าเสียชีวิตแล้วเธอจึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เช้าวันรุ่งขึ้น 2 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ยินเสียงนางวาสนาตะโกนขอความช่วยเหลือหลังจากซ่อนตัวในป่าละเมาะนานถึง 8 ชั่วโมงในสภาพถูกยิงที่เข่าขวา 1 นัดส่วนลูกสาวสมองบวมจากแรงกระแทกอาการสาหัส คดีนี้เป็นที่เศร้าสลดใจและเป็นที่สนใจของประชาชนและชาวเมืองนครศรีธรรมราชเพราะพฤติการก่อเหตุของคนร้ายที่คาดว่าน่าจะมีมากกว่า1คนลงมือได้อย่างเหี้ยมโหดไม่ปราณีแม้แต่ชีวิตที่ยังไร้เดียงสา ตำรวจชุดสืบสวนจึงเร่งสืบหาประเด็นสังหารเพื่อสาวให้ถึงตัวผู้บงการฆ่าก่อนได้หลักฐานนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหา1คนคือนายสุริชัยบุรินโกฏข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่า ส่วนชนวนเหตุสั่งฆ่ายกครัวมาจากเหตุบาดหมางกันหลังจากผู้ต้องหาเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้ตายที่เป็นลูกน้องในร้านนมที่เขาเป็นผู้จัดการและเขามีศักดิ์เป็นหลานชายของตำรวจเจ้าของร้านโดยวันเกิดเหตุเป็นวันที่ผู้ตายมารับเงินเดือนงวดสุดท้าย
เอาคู่กรณีนะเพราะว่ามันเป็นคดีกันอยู่แล้วก็เสียชีวิตนะ เอากระท่อมเนี่ย ไปกินในร้าน แล้วร้านเนี่ย ตำรวจเป็นเจ้าของร้านตำรวจก็บอกว่าไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ก็ถูกออกไปแล้ว ให้ออกไป คนตายนะ ปรากฏว่าตอนหลังก็มาที่ร้านก็ใช้สปาต้าไล่ฟันกับคู่กรณี ที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้ต้องหา
หลังถูกออกหมายจับผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวทันทีตำรวจจึงนำตัวไปสอบปากคำพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญไปทั้งเมืองคอน ขณะที่ญาติผู้ตายออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากฝ่ายผู้ต้องหาเป็นหลานชายของตำรวจนายหนึ่ง
นี่เขาบอกว่าพี่ออกข่าวอย่างนี้ไม่กลัวเขามาฆ่าเลยพี่บอกพี่ไม่กลัวลูกพี่ตายแล้ว พี่บอกหลานตายแล้วพี่ไม่มีอะไรจะห่วงแต่ตัวพี่ตายพี่ก็ไม่เสียดายแล้วถ้าพี่สร้างกับเขาก็พี่ก็ยอมแต่ถ้าพี่ไม่สร้างกับเขาขอให้ชีวิตนี้ขอให้เขากลับมาใช้เวรใช้กรรมที่เขาทำกับหลานของพี่
ศพสองพ่อลูกเหยื่อฆาตกรใจทมิฬตั้งบำเพ็ญกุศลและสวดอภิธรรมที่บ้านเกิดท่ามกลางความอาลัยรักของคนในครอบครัวและญาติพี่น้องโดยเฉพาะภรรยาของผู้ตายขอออกจากโรงพยาบาลมาร่วมงานศพสามีและลูกชายด้วยความเศร้าโศกโดยทางญาติตัดสินใจว่าจะไม่ทำพิธีฌาปนกิจศพจนกว่าเจ้าหน้าที่จะจับคนร้ายทั้งหมดมาชดใช้กรรมที่ก่อขึ้น